สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ รถแม่หวังก็มาถึงอู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังรอเขาประเมินว่า เท่าไหร่ค่ะ เสียหายพังยับเยินค่ะ นี่จ้ะ แม่หวังยังตกใจไม่หายเลย ใจยังเต้นอยู่เลย เจ็บหน้าอก มามืดมันมองไม่เห็นตั้งแต่ตี 5กว่าๆมันยังมืด ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ นี่จ้ะนี่ก็จะเป็นทะเบียนรถของแม่หวังนะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุจ้ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แม่หวังตกใจ